Been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
สวัสดีครับผมนึกผมไนท์จากช่อง Blackcoin09 วันนี้อยู่กันในเกม Monster Hunter World Iceborne ครับผม และวันนี้เป็นคลิปที่ผมไปตีฟิวราจังครับ ไปกับเพื่อน และใช่ครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ผมนั้นจะฆ่ามาสำเร็จไปดูครับ เฮ้ยเล็งคุณเอ็นดันโดนกูไอสัตว์จบแล้วไอ้เหี้ยไอ้อะ
ไอ้เหี้ยกูกำลังลุกเลยสัตว์
เมื่อกี้กด E
ไอ้ลิงเหี้ย
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว งั้นก็ไปรับชมกันเลยครับ กับ Furious ราจัง Let's go
ดิว ready to eat เดี๋ยวเจอบอส ready to kill อ่ะกูบอกเลย
ไม่เหี้ยไม่คุณเลสไม่ใช่ ready to kill คุณ easy to kill ไอ้สัตว์
ใครเล่นฮิวใครเล่นฮิวหยิบยาไปเลย
โอ้โหอย่าไปเผื่อตัวเองหน่อยเผื่อเกิดเหตุสุดวิสัย หยิบยาตัวเองไปก่อน
เอ้าทำไม แล้วเข้าเต็นท์โอเคผมไปบัฟให้แล้ว
เอา เออคุณบัฟกันเลยคุณบัฟไปเลยไม่เป็นไรแหละไม่เป็นไรหรอก
เลสอันนี้เลย เก็บ
ผมกินเองผมกินเองเดี๋ยวผมกินเองเดี๋ยวผมกินเอง
แต่คุณเอ็นเอาอะ
เอาคุณเอ็นเลยเนาะโอเคนะ
ได้เหรอ
อ่ะได้เหรอ
แชร์มันไม่แชร์ไม่เป็นไรแดกเรา
<laughs> เหี้ยยาเขาเยอะเขาบอกยากูเยอะไม่เป็นไร
เฮ้ยมันโดดไกลกว่าแฮะ
เอาใครฟาดกูเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่กูอ่ะไอเหี้ยไปตะไคร้เลย อุ้ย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 
ตอนรับขับสู่เฮียเฮ้ยกลัวเซตแทงมาแล้ว
เมื่อกี้ไปตีหรือยังอ่ะระหว่าง
โอ้ยไอ้ เหี้ยเอ้ย
ยังคุณ
กูล่วงอีกแล้ว โอ้ย โดดไม่ทันอีกแล้ว กูกบกับแคม15แป๊บไอ้สัสกูบินกับแคม15แป๊บไอ้เหี้ย
จิ้มจิ้มเออจิ้มจิ้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จิ้มจิ้มจิ้มโดดจิ้มจิ้ม
อะไรของมึงนะไป
มี potion ไอ้เหี้ยบ้องไอ้สัตว์บ้อง
จิ้ม จิ้ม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 
เชี่ย
จิ้มจิ้มจิ้ม
ทำอะไรอยู่วะน่ะ
จิ้มจิ้มจิ้มเออ
เมื่อกี้เหมือนผมไปขัดคอมโบคุณเอ็นเปล่าวะ
น่าจะ
ไอ้เหี้ยจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้ม
อุ้ยเชี่ยผมโดนมาเอ้ยกูพลาดผมพลาด ขอโทษผมพลาดเอง
จิ้ม เออ แล้วพอกูกดเคาน์เตอร์แล้วมึงก็ไม่มาไอ้เหี้ย
อู้
โอ้กูฟ้าผมกดพอดีรอดไป ใส่ใจเดอร์แมนเวอร์แล้ว
อุ้ยเชี่ยเอ้ยโดนแม่งตะโกนใส่ไอ้สัตว์
ถ้าแน่ไม่โดนโว้ย กูหลบเป็นแล้วไอเส้นทางสายใหม่นะกูหลบเป็นแล้ว
ไอ้เหี้ยเส้นทางสายไหมว่ะ ชื่อท่าโคตรเท่เส้นทางสายไหม เกือบแล้วกู
ถ้าแน่กูหลบได้ไอ้ควาย
เอาอะไรของมันวะ
มันจะตีผมไงแต่ว่าผมอยู่ผมร่วงรอพอดี
จิ้มจิ้ม
โคตรมืดแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้มัน
เอ้าอะไรวะ
ได้ไหมล่ะรอดไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยว
รอดดิ
โอเค
ผมเชื่อใจในคุณเอ็น
โอเคดีคุณเกือบแล้วกู เอ้าไอ้เหี้ยผมโดนทิปเช็คอุ้ยหืม โอ้ยมันเล็งผมมันเล็งผมมันเล็งผม
แล้วมันคือแล้วคือกูเอาเซตแทงมาแล้วมันก็ไม่เล็งกูเลยนะ
ไอ้เหี้ยดับเล็งกูแทนเอ้าแล้วอะไรของมันวะน่ะเมาน่ะ
ถ้าแน่ไม่โดนโว้ย
นั่นไงกระโดดหลบไม่ทันไอ้เหี้ย
แตกแน่
โอเคตูดวูนตูดวูนโอ้ย
ผมเชื่อใจในคุณเอ็น
เอาใช่แต่ในคุณเอ็นคุณ
ถ้าแน่ไม่โดน
โอเครอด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 อยู่
พอกูจะกดกาดแล้วมึงก็ไม่อันนี้เนาะเออ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งหมุนตัวพอดีไอ้สัตว์
กาดได้
เฮ้ยผมโดน อุ้ยนั่นไงกูโดนจริงด้วยไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
มิดหลอดเลยสัตว์
เฮ้ยผมตัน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  โอเคขอบคุณคุณ ทำเพื่อตัวเองแป๊บไอ้เหี้ย โอเคทำเพื่อตัวเองจริงๆ
ไม่โดนโว้ยคุณลงเป็น
โอ้ย มึงชอบเนาะ ชอบจังเลยเนาะ เอ้ยไอ้เหี้ย
ชอบดีเฮีย
โอเคกูนอนกูรอดไอ้สัตว์ <laughs>
เฮ้ยโอ้ยเกือบไปที่นึกว่าปีนกำแพงไอ้สัส
เออ
ไอ้เหี้ยดูว่าแบบ
ไอ้เหี้ย
แพงนี่
ดูว่า
ใจหายแวบเลยกระเด็นไปทางกำแพงเนี่ย
ตลกแล้วอะ กำแพงเมื่อไหร่นี่บีมเตรียมมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตูดตูดตูด
ก็ใช่ไงตูดอะ
อ้าวไอ้เหี้ยโปรฟิกบอกไม่ทัน อ้าวอ้าวอ้าว
เอาอะไรของมันวะเอาหนึ่งกูไม่เข้าใจมันวะเดี๋ยวอะไร
อ้าว อ้าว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 
ของมันวะ กูไม่เข้าใจมันวะกูเกิดอะไรขึ้นกูไม่เข้าใจมันวะไอ้เหี้ย
คือกูเห็น
อ้าวอ้าว
คนโดนลูกธนูแล้วอนาทิมมาพักหนึ่งแล้วก็โดนมันซ้ำ ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไม่ผมปาไอ้นั่น Slinger Bomb ใส่มันไงมันเลยจับไม่ทัน แต่กูไม่รู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ด้วยไงถ้ามันทำได้ก็ดี
งงกับ
กูนอนแป๊บรอคนฮิวกูนอนรอคนฮิวแป๊บไอ้เหี้ย
งงกับเหตุการณ์ชิบหายเลย
โอเคหนี
งงกับเหตุการณ์ชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะ
กูใช้ไอ้ Slinger Bomb มาของโคตรเป็นประโยชน์เลยสู้กับราชา
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกูไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคขอขุดแร่ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเฮ้ยของดี แร่หายากอุ้ย เจ็ดเควิง
เฮ้ย
<laughs> กูวิง
เฮ้ยเขาวิ่ง ไอ้เหี้ยเขาวิ่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยแร่วิงแป๊บหนึ่งก็หนึ่งแร่
เงียบพับไปเจนะ
ไอ้เหี้ย
วิงเอง
ตอนนี้มึงเงียบพับไปเจนะ
กระดานเสียงไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยกูกระดานเสียงไม่ได้อ่ะโอ้โห
ทีนี้นะอย่าไปสู้
แป๊บแร่วิงยังไม่น่าดี
กำลังวิ่งกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปคุณ เอาตาม
เอ้าไอสัตว์กำลังจะลงมาเลยไอ้เหี้ยจบแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้เหี้ยแม่งตามกูมาขนาดนี้ไอ้เหี้ยหลบก่อน
จิ้ม
หลบเป็นวงกลมเลยสัตว์ อุ้ยเกือบไปโดน
ไม่มีมุมสไลด์แล้ว
จิ้ม จิ้ม จิ้มจิ้ม
โอเคเปิดบูนแขนไอ้เหี้ยผมโดนอ๋อไอ้เหี้ยเอ้าเอ้ยผมมองผิดทางผมขอโทษผมมองผิดทางเอง
บอง บอง
นอนรอฮิวไอ้เหี้ย โต๊ะฮิวอยู่ไหนวะโต๊ะฮิวอยู่ไหนโต๊ะฮิวโต๊ะฮิวโต๊ะฮิว
เออบอง บอง
ผมหาโต๊ะฮิวแป๊บเอาอยู่นี่โอเคเจอละ ปักไปตรงนี้เลยโต๊ะฮิว ยังไงมีดคู่กูก็เล่นถนัดกว่าอยู่ดีอะไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ยแม่งไปพอดีไอ้สัตว์
บอง
กูโดนอะไรกูตีโดนใครปะวะเมื่อกี้
โดนกูนิดนึง
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยบองไม่ทัน ต่อเลยเนี่ยถ้าเมื่อกี้กูลุกนะ เออ
เออดีเว้ย
พองี้แล้ว
ไอ้เหี้ยกำลังลำโอ้แล้วแม่งมาโดนกูตอนลำไอ้สัตว์
บอง
อย่าลุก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 
ตูม อย่าลุกนะอย่าลุกนะ
เหี้ยอย่าลุกนะมึงอย่าหาลุกนะมึงไอ้สัตว์ ลุกทีนี้กูไม่นับศพไปนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยเอ้ย ผมไม่อะไร
เกาะตูดไอสัตว์ อุ้ยเหี้ยกระเด็น
ทำอะไรอยู่นะเออบล็อก เป้ง
เป้งได้ไหมนะรอดไหมโอเครอดสวย
อู้ม
อุ้ยเชี่ยผมบูนไม่ทันผมขอโทษ รอท่านี้แหละไอสัตว์
ตำเมีย
เอ้าฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะเหมือนมันบักบึนบึนอะไรของมันวะ
อันแน่ผ้าคลุมโว้ยไอ้ควาย
กาด
ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะมันระเบิดตอนกูลุกพอดี มันเลยมีแอนิเมชั่นรอดรอดรอด เอ้ยมึงไงที่สักทีเหอะไอ้เหี้ยกูจะรับมีด
อ้าวคุณเอ็น นั่นไงย้ายไปจริงด้วยย้ายไปหาคุณไง
ไม่ใช่ย้ายอย่างนี้ไงสัตว์กูให้มึงย้ายพิกัดไอ้เหี้ยไม่ใช่ย้ายมาหากูโอ้ยนั่นแหละเต็มหลังกูเลย
นั่นแหละ
เอ้ยผมมึน
เฮ้ยบอก
ผมมึน ผมมึนโอเคย้าย
ไปพอดีไปพอดีไปพอดี
พอดี โอเคย้ายพอดีย้ายพอดีย้ายพอดี กูจะรับมีดไอ้สัตว์ไม่ใช่ย้ายมาหากูอย่างนั้นไอ้เหี้ยกูให้มึง้ย้ายถิ่นไอ้สัตว์ไม่ใช่ย้ายมาหากูไอ้เหี้ย
โอ ยเป้งเป้งเป้งอย่างเดียวเลยกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันย้ายมาหากูเฉยเลยอะไรวะ
เฮ้ยก็คุณบอกให้เขาย้ายไงเขาก็ย้ายจริงๆนั่นแหละ
ย้ายพองอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ ก็แค่มันอันนี้ก็ได้
เฮ้ยรอบนี้ทำดีนะยังไม่มีใครล้มเลยมา
เออก็ใช่ยังไม่มีใครล้มเลยแหละ แต่รอเขาเติร์ฟบอลกันก่อนไหมหรือจะเข้าไปเลย
เจอกันเถอะไอ้เหี้ยเจอกันเถอะไอ้เหี้ยพวกมึงสองตัวน่ะ
ใครใครล้ม ใครล้มก่อนเป็นหมาไอ้สัตว์กูบอกเลยรอบเนี้ย
ไอสัตว์ไอเหี้ยละไอเหี้ยละกูล้ม
ไม่ ใครล้มก่อนเป็นเกย์ไอ้เหี้ย
ไอเหี้ยกูเตรียมกูล้มไปแล้วกูจะล้มอยู่แล้วเนี่ยไอเหี้ยกูจะล้มแล้วเนี่ย
อ้าว
ใครล้มก่อนเป็นเกย์ไอ้เหี้ย
กูไม่อยากตีกับเนอร์กี้อ่ะรอเนอร์กี้กดไปก่อนได้ปะ กูรอเนอร์กี้ไปก่อนได้ปะกูอยากตีเนอร์กี้อ่ะ
เฮ้ยกดผิด
โอเคเนอร์กี้ไปละ
โอ้ยโอเคล้มคุณนึกว่าแม่งเกาะแล้วเฮีย
อ้าวล้มโอเคได้ดิ
เออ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 อะไรวะเนี่ย
เอาคุณมามองผมพอดี โอเควิ่ง
เอ้ยแล้วตอนกูตีแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่ะโอเค
นั่นไงหมาหนึ่ง
เรียบร้อย เอ
โอเค
พอไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
หมาหนึ่งหมาละหนึ่ง
พอกูกดบล็อกมึงเสือกตีพอกูไม่กดบล็อกมึงก็เสือกอัน ใส่ท่าใหญ่ใส่กูเหี้ยเอ้ย แม่ง
โอ้โหไอสัตว์แม่งเสือกท่าใหญ่ตอนกูกำลังแบบ
แดกดีกว่า
อันติโอ้โหเฮ้ยเร็วหิวหิวหิว ไอ้เหี้ย อุ้ยหิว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 ผมตายไอ้เหี้ยมึนโอ้โหหิวเต็มไม่ได้ผมตัวเองไม่ได้
นั่นแหละไอ้เหี้ย
โอเคโอเคได้ละ เอาให้เต็มไว้ก่อนไอ้สัตว์อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ไอฮิวให้อยู่แต่ไอเลือดคุณเด้งไม่ทันผมกินอ่ะเพราะผมฮิวเร็วมาก
อ๋ออ๋อคุณ โอเคฮิวเร็วมากสินะโอเคฮิวเร็วมากสินะฮิวเร็วมากโอเคเข้าใจได้
มันจะเด้งทีละนิด ผมดกเสร็จแล้วคุณกำลังขยับนิดทีละนิดทีละนิดอยู่เลยหลอดฮิวคุณนะ
เออไง เล่นเสียงชิบหายเลยกูเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นเสียงจนคุณเอ็นบอกว่ากูไม่ทำเหี้ยนอกจากกินแล้วไอ้สัตว์
คือ บอง
โอเคขอบคุณครับ
บองบอง ไถไปด้านหน้าบองบองบอง อ้าวเหี้ยฮิตบ็อก
กิ้งไปทำไม
เก่งดีว่ะ
คุณจะกิ้งไปทำไมกิ้งไปเพื่ออะไร
เนี่ย
โอ้โหขอบคุณที่ฮิวทันพอดีเป๊ะ ไอ้เหี้ยยา โอ้ยเหี้ย
บองบอง
เอา
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
อ่ะฮะโอ้โหแม่งโดดพอดีไอ้เหี้ยกูกำลังเกาะตูดไปเลย เอ้ยแต่รอบนี้ทรงดีอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ะ
อยา
แน่ใจนะ
อยา
<laughs> เป็นไงตะโกนละ มึงย้ายที่ซะเหี้ยไอ้เหี้ยตรงนี้สู้ยากขอร้อง
บอง บอง
เออผ่านบล็อกไอ้สัตว์มาหัวของผมอย่ามา
เอ
อะไรอะอะไรแตกอ่ะ
ยุ่ง ไม่น่าจะแขนไม่ก็ขาสักที่หนึ่งอะ ไอ้เหี้ยเอ้าทำไมตีไม่เข้าอ่ะ โอ้ย
แขนไงแขนมันทองแล้วแขนเริ่มทองอ่ะไอ้สัตว์มึงไม่เห็นเหรอ
โอ้แม่งมาหากูอีกแล้ว กูไม่รักมึงกูรักไฟไฟไอ้สัตว์กูไม่รักมึง
อันแน่จะจับใครจะจับใคร
<laughs> กูไม่ได้รักมึงไอ้สัตว์
พอกู พอกูกดบล็อก
มีคนจะเป็นเกย์อีกรอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ตูม
ไอสัตว์ไอเฟรมกูรอด <laughs> Max Potion อยู่ไหนวะ
โอ้ยไม่ได้ใส่ไอ้นี่นี่ว่า
อ๋อ
คุณก็กัดทีเดียว
ต่อเลย
อันแน่หลบได้ควาย
อันแน
อันนี้กูก็หลบ่ได้ อันนี้กูก็หลบได
กูจะไม่พูดว่ารอ้ดแล้วกัน <laughs> โอ๊ยนั่นไงไอสัตว์กูไม่ต้องพูดเลยเฮีย โอ้โหท่าเหี้ยอะไรแบบวะน่ะ
มึงไม่ปล่อยกูแบบปล่อยนี่เลย แม่งไม่ปล่อยกูปลดบล็อกเลย ดูสิใครจะได้กลายเป็นตายเป็นเก้ย์ไหม
มีคนจะเป็นเกย์แล ว เอ้าล้มไหม
ไม่รู้ไม่รู้แค่เซแค่เซนิดหน่อย
แค่เซแค่เซคุณแค่เซแค่เซ
เอาอะไรของกูเนี่ยหลอนอะไรกูเนี่ย
อึ๊บหลบ รอใต้หว่างขาไอ้สัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วเมื่อกี้แม่งมีคนตีกู
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า ผมนะคนผมขอโทษผมจะพุ่งลอดใต้หว่างขาเพราะหลบมันก็เลยไปโดนคุณขอโทษผมขอโทษเองผมขอโทษเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้ยังกัดยังกาดทันอยู่เมื่อกี้ แทงแทง
เอ้าไอ้เหี้ยอย่ามาตรงนี้ ไอ้เหี้ยมาตรงนี้ดิ
เจ็บแม่ง
กูแค่จะหาที่รับมีดไอ้สัตว์
โอ้ของดี
ไม่ต้อง
เอา
ตรงนี้แล้วกัน
สลิงเกอร์ทอนก็ทำได้
ไอ้เหี้ยกาดไม่ทัน
มันไม่แรงอ่ะมันไม่แรงเลยอ่ะ
เอาละมาแล้วเก็บเอาคุณ
โอ้ยไอ้เหี้ยจะไต่หลัง
อันแน่
โอ้ยชิต not good โอ้ย not good จริงๆด้วย
บอง อ้าว
เลงใครโอเคเลงทางนู้นกูลุกได้ เอ้าไอ้เหี้ย อะไรของมันนักหนาวะเฮ้ยมึงหยุดขึ้นที่ดิ เออกูขอแดงๆหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปดูแล้ว ไปดูแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีของครับ
มีแดดจุ้ยไหมคุณเอ็มมีแดดจุ้ยไหมหรือไม่มี
หมดกันหมดแล้ว ครับ อะไรนะ
แตกเหี้ย
แดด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 มีแดดไหมไม่มีแดดไม่เป็นไร
มีอะไรหยิบไปบ้างเนี่ย
นี่ของครับ
รอคนเองครับของไอ้เสร็จก่อน
เออเราคุณเอ็มไปเอาของก่อน
เอา เอาไปของกัน
เราเขาเอาของก่อนเราเขาไปเบิกของมาก่อน
กูตกยาบ่อยมากเลยเอ้ย
ไม่ทันละ
เราเขาไปเบิก
ไม่คุณออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะตีมันเอง
เออไม่ทันละ
2,000 years later.
ผมจะคุณเอ็มอยู่คนละแคมป์ขอแดดจุ้ยหน่อยครับขอบคุณครับ
อยู่ไหนวะนะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ขอบคุณแดดจุ้ยมาละสบายใจละ แต่อะไรมันเสี่ยงไอสัตว์มานี่ โอ้ยไอ้เฮียมึงชอบตะโกนตอนกูไอเนี่ยไอ้เฮียอะไรของมึงแล้วหนาววะ
โอ้ย กาดไม่ทัน กาดไม่ทันเนี่ย
ไปหนีเฮียอะไรมากปะไอสัตว์
อ่ะ
นั่นไงเต็มหลังเว้ย
ปี
จะมีคนเป็นเกย์เพิ่มไหมจะมีคนเป็น
อย่าลุกนะ อย่าลุกอย่าลุก
ไอ้
เกย์เพิ่มไหม
อย่าลุกนะอย่าลุกนะไอสัตว์ลุกกูตบนะไอ้เหี้ย
เฮิบหลบได้
โอเคไม่ตายไอสัตว์
แล้วหุบต่อ
เอ้ย ก็ว่าอยู่ลืมอะไรกูไม่ได้ใส่ผ้าคลุมเลยนี่หว่า
โอ้ย
เทมตัวล่อหมดก็ใส่ไกเดอร์สิ สกิลฟรี
อีก็แชร์ไอ้เหี้ยไม่ได้ใส่ผ้าคลุมเลยกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเฮียไม่อายกูไม่ได้ใส่ไอ้สัตว์งุนหงิดมากตีดังเป้งเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูเหนื่อยมากนะกูจะเป็นเกย์คนที่สองเลยไอ้เหี้ยนั่นไง
จะได้กลายเป็นเกย์ไหมไอ้เหี้ย
กูมึนกูมึนมันมาคับลุกกูมึน ขอบคุณ กูได้เยอะ
จะมีคนได้กลายเป็นเกย์สองไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมตีคุณเหรออ๋อผม
ชิบหายแล้วเฮล
เฮ้ยลบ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 
เฮล
ลบออกออกบริเวณนั้นออกบริเวณนั้น
ไอ้เหี้ย
รอดไหมน่ะ โอเครอดนะรอดนะ
เต็มปิบเลยรอดไหมล่ะไม่รอดไม่รอดก็ว่าไงแล้วเต็มปิบขนาดนั้น
รอด <laughs>
กูกดรัวๆเลยในฮิวเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แล้วคนโดนไม่ใช่ใคร
เมื่อกี้อะไรเป็นปิงวะ
ระวัง
ด้วยนะเป็นกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยเห็นเลสโดนไหนเหี้ยโอ้ยโอ้ยล้มหมอ เฮ้ยหัวตรงผมหัวผมขอ <laughs> กูตีโดนอะไรวะ
โดนกูเนี่ย
ไม่คือผมตีโดนสักอย่างแล้วมันก็เลยเด้งอ่ะไอ้เหี้ย
แขนมันไงอย่าไปตีแขน
ไม่ผมหัวผมเล่งหัวผมเล่งหัวอ๋อแต่มันเอาแขนบังหัวเนาะลืมไป
แขนมันเคลื่อมทองอยู่นะ ได้แขนมันได้มันดิ้นน่ะไอสัตว์มันดิ้นน่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้มันดิ้น
เออเหี้ยมันดิ้นน่ะ
เอ้าไอ้สัตว์มึงช่วยหยุดถอยหลังสักทีได้ป่ะไอ้เหี้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามึงอย่าละเลงล่า
อยู่ไหนอะโอ้โหอยู่นู่น
อยู่นู่นเนี่ย
มึงช่วยหยุดโกรธทันทีดิ กูจะตีตูดมึงไอ้เหี้ยเด็กดื้อ
เอาเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย
ไม่ได้แฮะ
โอ้
มันขึ้นไปเขามันไปขึ้นไปเคาน์เตอร์การ์ดว่ะ
อ๋อ คุณเอ็นทำอะไรอะ
อ๋อทำอะไรกันอยู่นะ
เออคุณเอ็น
อ๋อก่ออยู่
อ๋อเกาะหลัง เขาพยายามอยู่
คัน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 หลังเลยเกิน
ไอ้เหี้ยคันหลังคันหลังคันหลังไอ้เหี้ยนี่คันหลังไอ้เหี้ยนี่คันหลัง
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
อ่ะกูเปิดแขนได้ทั้งนั้นอ่ะเขาเหนื่อยกูเปิดแขนได้ถ้ามันเหนื่อยกูเปิดแขนได้
อ๋ออันนี้ไงวะ
เออไอ้เหี้ยมานี่ไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย damage ไหล damage ไหล damage ไหล
ตายแล้วจะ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 ตายแล้วจับไหม
damage จับเร็วกว่าจับเร็วกว่า
เออ โอ้ย
รอมันหลับรอมันหลับไหมรอมันหลับดีกว่าผมว่าสบายกว่า
มันไม่หลับอะถ้ามันไปตรงนั้น
ได้หมดอ่ะ
เอ้าหรอไม่หลับหรอ
โอเค
มันต้องลงมาข้างล่างไม่ใช่หรอที่
ประกบไปก็ ประกบไปก็แค่นั้นเดี๋ยวมันก็หลับรอก่อน
โคตรลิงเลยอ่ะผมไม่ได้เอาแท็บมา
ไอ้เหี้ย
เอาเลย
รีบเหรอไอ้สัตว์
ก็อย่างนี้มันเร็วกว่ายิงปลายาใส่ก่อนนะ
ขอบคุณ
เร็วกว่า
จริงๆมันเร็วกว่า
อ๋อโอเค
จบสักทีไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยวะ
เฮ้ยแต่คุณนายผมบอกนะถ้ามันมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนที่มันยังไม่ปลาใหญ่ใส่อย่างเงี้ยมันดิ้นนะ
เออมันดิ้น
เราเราโดน damage ด้วยนะ
เออมันดิ้นแรงด้วยไอ้เหี้ยกูบวกเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ